สวัสดีค่ะยายจานิอันนี้ยายจามิมีก้า พาม่วนจ้าสิพาไปหน้า <laughs> ตาทองพาไปหน้าไปเห็นหยังเราด้วยจ้าเด้อจะไปเรื่อยๆด้วยจ้าเด้อมู ไปเช้า
สวัสดีครับ ไปละครับ
<laughs> พอขี่รถ
ที่ที่จังสีละพี่น้องที่ซาเล้งจังสีละ ซาเล้งใส
ไป ไปไปเลย
ไปละเด้อพี่น้องเอ้ย
สู้ สู้เยี่ยม
เอาไปลงทางมาได้ดอกนี่ โอ้ยเสียงเขาจะมานั่งเป็น
เอ้ย ตาทองไปเลย โอ้ยกระแทก
ข้อยบอกแล้วโทรศัพท์ระวังหม้องนี้มันตกเด้อ
เออ ไป ไปแล้ว ไปเท้าเฮา หายพอ
พอสิเฮ็ดเป็นเอาหมวกหมวกไว้หมวก
บ่เห็น
นี่เราเอาหมวกบังไกลเอาจะจับของมาพี่น้อง
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกระแทกมืด ไป
งาม
เออ
ได้ดอกไม้ดอกปุ่น
นี่นาตาโดยอู้นาตาโดยก็งามเนาะเขาแหม่ อืม เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ นี่หน้ายาย นี่หน้ายายหน้าถวาย เบิ่งบรรยากาศงามดี ถวายเด้อจ้าเด้อ เจ้าจะพาขอยไปใส่ละเจ้าไปหาหยัง เออ
นี่พายายไปขึ้นมาคอ สูงได้ยายเด้อ
เบิ่งบรรยากาศทุ่งนา
ยายจะมาให้มา
สวยๆ ไปไปเบิ่งสระตาทอง มันมีผักบ่จ้ะ ไป งามดีเนาะเสาเนาะเออ ผู้ใหญ่เขาก็มาอันนี้บ่นี่เจ้ามื้อนี้ ไห ดกบ่ สุกบ่ ไห ไหบอกว่า
เอานั่นดิ
อุ้ยหน่วยนี่ดิหน่วยมันมาเอาเดี๋ยวพี่น้อง นี่ดินี่ดิเต็มอยู่นี่ โอ้มันเป็นใบอันนี้
ครับบุ้ง
โอ้ย อืม โอ้เจ้าโลกเก็บผักบุ้งไว้หยัง ไปสุขึ้นไปทางเทิงก่อนนะค่อยมาเก็บอู้ยผักบุ้งงามโอ้ยยายมาเบิ่งบ่ขอว่าสิมากินบ่ขอแท้ๆก็เขาเก็บบ่หมดเลยพี่น้องเอ้ยต้นบ่ขอต้นบ่ไงเบิ่งบ่ได้กินสับไปหาหยังก็สิได้กินเนาะเบิ่งทีละเขาหักลงมาหมดน้องเอ้ยจะแม่นมาโขกมาปลามาหน้าหอยหวายหน้ายายไหลมันเขากำลังงามมานาพี่สาวตาทองบ่ได้บ่ขอก็สิเอาบักนัดมันมีจักหน่วยเนาะนี่เนาะไอ้บักนัดอืมโอ้ยต้นผักหวานเต็มอยู่พี่น้องเก็บผักหวานไปผักหวานไปต้มแจ่วเก็บเอาผักไม่ได้อะไรกินก็เก็บเอาผักผักยอดบักดิผาเอาไปแจวหาก่อนนี่นี่เหลียวนี่เหลียวนี่พี่น้องนี่เอาหรือเอาไปแกงใส่ไก่แซ่บแซ่บเขาว่า <laughs> โอ้ยหน่อไม้มาสวนมาผ่อหน่อใหม่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยสวนหน่อไม้ยายไหลอืมสิได้ซับไปให้ยายไหลอยู่หลายหน่ออยู่หลายหน่ออยู่พี่น้องหลายหน่ออยู่อืม
อยู่โดดบ่ได้เนาะโบดโค
จับเอา
โอ้
คนจับเอา
โอ้ยจับหยากเป็นเนาะพี่น้องเตรียมเฒ่าของเฒ่าใหญ่เต่าขึ้นถึงสุดเนาะพี่น้องอืมอืมนะ โอ้โห
บ่เหลือต้นหมดเลย โอ้ยหลายหลายอยู่ มาพี่น้องมาซับน้องใหม่ไหมครับ นี่แหละเขาต้มเจียวแซ่บ
อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หยังพ้อ
หน่อไม้ลาย
ฮะ
หน่อไม้ลายเขาเอิ้นหน่อไม้เขียวนี่ เห็นมันลายลำโอ้นั่นยอดมันลาย บ่
ไปก่อน เด้อพี่น้องไปแล้วเด้อ ตาทองใสน้องนันไปก่อน ไปหอดทางไงจังสิได้ขึ้น <laughs> ได้เลย
เก็บผักบุ้งเด้อพี่น้อง
<laughs> บ่ได้อันนี้ก็พอบุงไปพัดมือแรงเนาะพี่น้องเนาะ
งามงามงาม ผักบุ้งก็กินตอดต้นไม้
เก็บหยอดยาวๆเลยแม่เฒ่าหยอดยาวๆงามๆดูสวยไหม
โอ้ยมันติดเงาจังไดดอกเนาะสวยๆ เงาสวยๆก็สิเก็บสวยๆละแม่ ใจเย็นๆ โอ้ย น้ำเขาตีนเย็นเอิดเย็นเจี๊ยบเลยตกใจบักอย่างแห้งเลย มันท่วมหมู
ยายก็ลงบ่ได้ก็ให้กำลังใจยาย สู้สู้ สู้ตาทอดสู้ หลายบ่เฒ่า
หลาย เข้ามาสิซ้อนหัวใส่
นะ หวกหยัง
ตะปา สอน เรียกหมด บาด
มุดลงเลยเฒ่า
ใหญ่ที่มาหมุด เบิ่งเก้ยลูก แน่
เอามาอันนี้ให้ข่อยก่อน ใส่กระตาก่อนเขาเก็บมาอุ้ยข่อยเอามาเด้อพี่น้องมาเอาเด้อ โอ้มีแต่หยอกงามๆผักบุ้งแดงจังซี่เลยเฒ่าเขาว่ามันมีวิตามินดีเขาว่า อืม
มีโปรตีนนะพี่น้อง
เออ อืม ผักบุ้งแดง รักษาโรคได้
ยอด
งามงามนั่นเห็นบ่อุ้ย เอาพี่น้องมาเอาเดี๋ยวเอาให้พี่น้องเอาไปหยังล่ะเถา ก็ห่อใบนั่น
ตู้หอบถือไปก่อน ญาติพี่น้องเอาดีมาก่อนเอาไปหมด
โอ้ย
เอา บัตรที่นี่ แน่บ่ทันได้จุ่ม สั่นก่อนเด้อพี่น้องมันสั่น อ่า
มาเอาเด้อพี่น้องมาเอาเด้องามงาม
นี่เห็นบ่ลอยแซว
อุ้ยได้หมด ได้หมดเทิงหน่อใหม่ได้หมดเทิง ผักบุ้งเด้อพี่น้องอู้มาเด้อมาเอาเด้อพี่น้องมาเอา มาเอานาห้วยหวาย <laughs> สู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ
สู้แล้วเนาะพี่น้องย่ายยางได้ตั้งแต่สู้ละ เด้อ ตกน้ำ
เก็บอยู่ข้างเทิงนี่นี่ก็ตะทองงาม นี่พี่น้องเอ้ย นี่ งามงามงามยายเก็บข้างเทิง ก็ได้ดอก ยายก็ตกน้ำก็ได้ เก็บตัวกัน อืม งามดีเนาะ ไหน บ่พอดอกเอาได้หลาย อืม ไปผัดเอาไปผัด ได้บ่ลง เก็บอยู่ข้างเทิงนี่นี่ก็ตะทองงาม นี่พี่น้องเอ้ย นี่ งามงามงามยายเก็บข้างเทิง ก็ได้ดอก ยายก็ตกน้ำก็ได้ เก็บตัวกัน อืม งามดีเนาะ ไหน บ่พอดอกเอาได้หลาย อืม
ได้มันจะมีเดี๋ยวได้หลาย
ไปผัดเอาไปผัด ได้บ่ลง คลิปเพียงแค่นี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นำรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ ติดตาม ต่อไป <laughs>